สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะบอกวิธีการใช้ ผลไม้แห่งกาลเวลากันนะครับผมก็โอเคก่อนอื่นเลยก็คือ วิธีการได้ผลไม้แห่งกาลเวลาเนี่ยก็คือต้อง รวบรวมแมลงตามแมปต่างๆก่อน ก็คือมันจะเป็นไอ้แมลงชุดตัดเสื้อครับที่ให้เราไปรวบรวมมา พอรวมเสร็จแล้วมันก็บางแมปมันจะให้เหมือนคำใบ้ในการทำ quest มา ก็ไปทำเสร็จปุ๊บก็เปิดกล่องก็จะได้มา ส่วน map แรกๆเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เป็นผลไม้นะ เหมือนจะได้เป็นแผ่นหินแทน นะประมาณนี้ โอเคก็วิธีการใช้นะครับ ให้ warp มาที่หน้าอันเป็นนิรันดร์ พอ warp มาแล้วจะเห็นตัวแมลงอยู่ ก็ไปคุย อันนี้คือแลกเปลี่ยน อันนี้คือมันจะแลกเปลี่ยนตัวของแผ่นหินที่เราเก็บไว้ ถ้ามีมันก็จะให้แลก เราก็เลือก ครับ พอมันให้ เราแลกปุ๊บมันก็ได้ผลไม้มาอ่ะแลกก่อน แลกให้หมด ใครที่ทำมาตั้งแต่แรกๆมันน่าจะมีแผ่นหินเยอะนะ ทุกคนน่าจะมีแผ่นหินเยอะแล้วแหละ แล้วก็โอ้อะไรวะเนี่ย อ่ะ หมดยัง นี่ไงแลกได้เรื่อยๆอ่ะแลกไว้แลกไป แลกไว้ให้หมด ปุ๊บ โอเค แลกหมดแล้ว ผมได้มา9คนอื่นน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละ ถ้าสำหรับการทำแบบแรกๆอะนะ แบบ ทำทุกหลอดทำทุกอย่างอะแล้วก็นี่มีอะไรที่อยากให้ฉันจดจำไว้บ้าง แล้วมันก็จะให้แลกผลไม้ แล้วก็กด ยืนยันไป แต่ว่าก่อนจะยืนยัน อยากไปคุยกับตัวไหนก็อยากได้ของตัวไหนก็คือลองไปคุย ก่อน ถ้ามีให้แลกก็เอา ส่วนอันนี้เดี๋ยวผม แลกให้ดู ปุ๊บ แลกไป แลกแล้วได้อะไร ก็ได้เป็นของตกแต่ง อันนี้ก็คือไว้ตกแต่งในห้อง อ่ะ เดี๋ยวเราไปแลกของตัวพวกตัวหลักใน วีรชนกัน คุยได้ปะ ให้ตรวจสอบ อันนี้มันเป็นในเรื่อง ยังไม่ได้อ่าน ข้ามกัน <laughs> นี่ไง ไซ
この両手はぬくもりを伝えられる。
แคทลิส นี่แล้วก็เอาไปแลกของขวัญ เอามา แล้วเราก็จะอะไร ข้อความ อ๋อ เราได้ข้อความไว้ แคทไม่มีของ อันนี้ไง มีมงกุฎมาให้ นึกว่าไม่มีของให้ โอเค ก็ พวกตัวละครมันจะอยู่แบบว่า สลับสลับกันนะ อยู่ <laughs> เปิดมาคุยด้วยอะไรวะเนี่ย What the heck <laughs> เปิดมาแล้วคุยเรื่อยแล้ววะ
オンパロス、また明日だ。
คือขอของขวัญหน่อย ได้ข้อความด้วย อะไรกุญแจ อ๋อ หอกไม่ใช่กุญแจ ไม่ใช่มันคือจอก อันนี้นี่ที่พี่แกเอาไปใส่น้ำ ไปพี่ไพนอนจะให้อะไรล่ะ ให้อะไร ให้ดาบ โอ้โห พี่ให้ดาบ โอเค ส่วนวิธีการเอาไปวางก็ ไม่ใช่เฮอร์ตาเลย มันต้องเป็นเอ็กซ์ไตเพจ ห้องเรา ดูกำหนดการ ดูกำหนดการอะไร เนี่ยตกแต่ง นี่ <laughs> เอาไข่มาวางไว้ข้างหัว อ่ะ ไง โอ้โห เดี๋ยวนะ ดาวอันแค่นี้เองอะ จอมึงยังใหญ่มาเลย แล้วก็แมลง อะไรวะเนี่ย แล้วก็ของแคท แคทลิส รูป ดาบ โอ้โห เดี๋ยวนะพี่ ดาบพี่แค่นี้ อ๋อ อันนี้ริบบิ้นของไซรีนนะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการไปเอาด้วย ดาบโคตรเล็กเลย อ๋อ ดาบพี่ก็เล็กเกิน โอเคครับ สำหรับการ ไปเอาตัวของริบบิ้นไซรีนนะ ให้ ว้ามาที่อีลิเซีย อีลิเซียม อีเซียอะไรนะ โอเค ถ้าว้ามาแล้วครับ เหมือน ของผมเนี่ยไซรีนมันจะมายืนอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้ เป็นไซรีนร่างโต ก็ไปคุย คุยก็จะได้ริบบิ้นมา แต่ว่าถ้าคนอื่นไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าต้องไปทำ quest อะไรหรือเปล่านะ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่เก็บแอปเปิลมา ตั้งแต่แบบแรกๆอะ น่าจะแลกได้ครบทุกตัวละ โอเค ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วแบบนี้มันกระตุกอะไรกันไม่รู้
ふふん、完璧。